เดี๋ยวแป๊บนึงมันกำลังเข้าให้ ไม่รู้ว่าจะ บ้านพี่จะยังอยู่ไหม แต่ก็ช่างมันเถอะ พวกนี้ช่างมัน แต่พี่ขอลบมันก่อนนะ กัด ดูนะ มันกำลังโหลดอยู่เดี๋ยวพี่หาหมาว่ามันมีที่ไหนบ้าง ที่แรกเราก็ จะลองไปดู <laughs> เราก็ต้องไปบ้านเราก่อนเนาะ ที่แรกเดี๋ยวค่อยไปบ้านเราแต่ขอเป็นที่ก่อน ที่นี่น่าจะไม่มีนะ แต่ บางที่ก็มีนะ ที่แรกก็ ไม่ใช่บ้านเราค่ะบ้านเรา ก็มีอยู่แล้ว สองที่นี่ไม่มีกับที่นี่ ที่นี่มีแต่แมว ที่นี่ก็มีอยู่นะ ที่นี่ก็ไม่มี มี1 2 3มีที่ประมาณ3ที่ที่มี ที่แรกก็ที่นี่ก่อนนะน้อง นี่นะน้อง ตัวแรกได้แก่น้องตัวนี้ น้องตัวนี้ชื่อว่า น้อง คอปเดอะแคนดี้ตัวนี้ก็เป็น น่ารักมากชื่อว่า Orange มันชื่ออยู่มีชื่ออยู่แล้วนี่เห็นไหมเอาอาหารไปวางตัวนี้แล้วก็จะมีน้องหมาตัวนี้ นี่น้องหมากลายเป็นตัวใหญ่ได้ด้วยแล้วมันวาร์ปได้ด้วยแต่ต้องกดหลายครั้งหน่อยกว่าน้องจะวาร์ป ดูนะน้องจะวาร์ป เดี๋ยวมันค้างหน่อย อะไร นี่ก็มีแค่3ตัว นี่ที่อยู่ที่นี่นะ3ตัวได้แก่2แค่3ตัวนี้ อันนี้ก็ให้มันอยู่นี่นะ ตัวอื่นเอาอยู่ห่างๆน้องเพราะว่าหมา ตัวอื่นเราก็จะมาไว้ที่นี่ไง เนาะ สัตว์ตัวอื่นก็ไว้ข้างล่างหมดเลย เอาอะไรไว้ข้างล่างหมด ยกเว้นน้องๆหมา ที่ต่อไปก็ได้แก่ ที่ไหนไม่รู้แต่เดี๋ยวเอาน้อง หายก่อน นี่ที่ต่อไปนะน้อง เดี๋ยวกำลังบันทึก เดี๋ยวดูแบตก่อนโอ้โห34ที่ต่อไปได้แก่ที่นี่จิ๊บ เอาไปเลยที่ช็อปร้านค้า เราไม่เอาไปไว้นู่นแล้วแต่เอาของออกเถอะ เราออกก่อนแล้วอะไม่อยากกลับไปเนาะ ที่ใหญ่อะ นี่อยู่ที่นี่ก็มีประมาณ1 2มี2ตัวได้แก่2ตัวนี้ ตัวนี้ชื่อว่าโคโคบีนตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ชื่อว่า ไม่รู้อะเดี๋ยว จำก่อน ชื่อว่า ไวท์แบ็กมันชื่อไวท์แบ็กเพราะว่ามันเป็นสีดำ นะ น้องไวท์แบ็กอยู่ที่นี่ เดี๋ยว วันหน้าเดี๋ยวพี่พามา หาแมวกัน โอเคไหม แต่ยังไม่หาตอนนี้ ต้องไปหาน้องหมาก่อน น้องหมา ต่อไป ที่สุดท้ายแล้วก็คือที่นี่เลยที่ไปรับของ เข้าไป พี่รับของแล้ว ก็คือมันจะได้แบบชุดกับหมวกกระต่ายอะ2กล่อง มีเดียว ตัวต่อไป ที่นี่มีประมาณแค่1แล้วก็ ไหนอ่ะ มีแค่หนึ่งเหรอ นี่ไงของที่พี่รับมีหนึ่งตัวน้องไม่เป็นไร นี่สองกล่อง นี่น้องหมวกน่ารักเปล่าสองหมวกนี้น่ารัก อ่ะ อันนี้เป็นหมวกของเด็กนะ อันนี้หมวกของผู้ใหญ่ นี่ชุดเด็ก นี่ชุดผู้ใหญ่ เอ๊ะ พี่มีไอเดียนะน้อง <laughs> น้องดูนี่นะ อ่ะ นี่น้อง นี่พี่ <laughs> นี่เราจะมาเป็นกระต่ายดึงๆกัน นี่น่ารักกันเลย น่ารักเปล่า นี่ชุดน้องเห็นไหมเป็นสนิมไหม นี่ น่ารัก นี่สวยอ่ะ กลับมาเป็นเหมือนเดิม เดี๋ยวให้พี่เปลี่ยนชุดก่อน อ่ะก็ นะ มีแค่นี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็มีแค่ สองสามตัว เดี๋ยววัน หน้า หรือวันพรุ่งนี้ดิ วันพรุ่งนี้หรือวันหน้าหรือวันนี้ วันพรุ่งนี้ ไม่เอา ไม่เอาสักวันเลย อ่ะก็ มีแค่นี้อ่ะ บาย อย่าเพิ่ง พี่มีอะไรจะบอกด้วยนะน้อง นี่ มันมีเกมหนึ่งที่พี่ชอบเหมือนกันเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวพี่วงให้ดู เนี่ยเกมเนี้ยสนุกมากเลยนะ พี่ชอบ น้องเป็นแบบให้เลี้ยงอ่ะ น้องลองดาวน์โหลดดู นะ สนุกมาก พี่บอกเลยสนุกมาก บ๊ายบาย จ๋า